สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยคลิปนี้ก็มีข่าวอัปเดตของชนาธิปสงกระสินและก็มีคอมเมนต์แฟนบอลที่ต่อเนื่องกัน ซึ่งข่าวอัปเดตในวันนี้ครับก็มีข่าวอัปเดตของชนาธิปที่เป็นข่าวไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ออกมาประกาศข่าวร้ายเมื่อยืนยันว่าชนาธิปสงกระสินกองกลางทีมชาติไทยต้องพักนานถึงสองเดือนหลังจากได้รับบาดเจ็บจากศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่ชนะกวางโจว เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเกมนั้นชนาธิปออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ก็ต้องเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ สิบสาม เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณขาขวาจนเล่นต่อไม่ไหวก่อนที่ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยชัยชนะของฟรอนตาเล่แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการเข้าไปเล่นรอบน็อกเอาท์และล่าสุดฟรอนตาเล่ก็ออกมายืนยันว่าชนาธิปจำเป็นต้องพักนาน หกถึงแปด สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น ซึ่งอาการบาดเจ็บนี้ก็น่าจะคูณสองนะครับเพราะว่าส่งผลให้เจ้าตัวพลาดช่วยทีมชาติไทยลงเล่นในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน ซึ่งทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม ซี ร่วมกับอุซเบ มันดิฟ และก็ศรีลังกา ก็เดือนหน้านี่แหละครับจะมีการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งก็น่าจะเป็นข่าวร้ายเลยนะครับข่าวนี้ชนาธิปต้องพักนานถึงสองเดือน และหลังจากที่ฟอนตาเล่ประกาศอย่างเป็นทางการว่าชนาธิปต้องพักนานถึงสองเดือนซึ่งแน่นอนครับก็ได้มีคอมเมนต์ของแฟนบอลฟอนตาเล่ที่ได้พูดถึงชนาธิปหลังจากที่เจ้าตัวต้องพักนานถึงสองเดือนซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เลยก็ไม่คาดคิดนะครับว่าชนาธิปจะเจ็บถึงขนาดนี้เพราะว่านัดนั้นก็เห็นเจ้าตัวเดินออกจากสนามได้อยู่ไม่ได้โดนหามเปลหรือว่าให้พยุงออกไป ซึ่งหลายๆคอมเมนต์ก็มีตำหนิด้วยนะครับก็มีหลากหลายความคิดเห็น เอาละครับเรามาเริ่มกันที่เมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับ เมนต์แรกเลยได้บอกว่า ฉันคิดว่ามันเป็นหนึ่งในปัญหาที่ยังคงใช้ชนาธิปซึ่งไม่เหมาะแม้ว่ากระแสจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยตั้งแต่แพ้ให้กับเซเลโซแต่ฉันคิดว่ามันเป็นการตลาดที่ใช้ในสถานะที่แย่อย่างเห็นได้ชัดและฉันสงสัยว่าในที่สุดมันก็กลายเป็นทีมที่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มากเกินไปไม่ว่ากรณีใดๆการเสริมกำลังของฤดูกาลนี้เปราะบางและในขณะที่ชัดเจนว่า เจชนาธิปไม่สามารถลงเล่นได้ในตำแหน่งตัวรุกและซาซากิทำได้ดีมากในสถานการณ์แบบนี้ เมนนี้ก็ได้พูดถึงชนาธิปแบบอ้อมๆนะครับที่ได้บอกว่าชนาธิปนั้นเป็นการเสริมทัพที่เปราะบางและเป็นการตลาดของทีม มาต่อที่เมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ฉันคิดว่ามันยากในตอนนี้เมื่อพูดถึงการเป็นผู้เล่นที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นตัวจริงในการแข่งขันที่จะต้องมีความแข็งแกร่งทางร่างกายในอนาคตเว้นแต่ชนาจะเข้าใจแท็กติกและความท้าทายทางร่างกายของคาวาซากิฉันรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาและเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีแต่สามารถแข่งขันได้ มาต่อที่เม้นต่อมาครับได้บอกว่าเมื่อดูจากอัตราบาดเจ็บของฤดูกาลนี้แล้ว ชนาธิปอาการบาดเจ็บน่าจะคาดเดาได้ แล้วทำไมต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากตลาดเอเชียหรอ เรื่องดังกล่าวเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อคุณยังมีบทบาทในทีมอย่างแข็งขัน ผู้เล่นอายุ ยี่สิบแปด ปีไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่แรก หลายๆคอมเมนต์ก็ได้พูดถึงเรื่องของค่าตัวที่เกี่ยวกับชนาธิปด้วยนะครับ ซึ่งชนาธิปค่าตัวสูงลิ่วเลย ถ้าเทียบกับนักเตะเจลีก ชนาธิปถือว่าค่าตัวสูงนะครับ มาต่อที่เมนต์ต่อมาครับได้บอกว่า มันต้องหนักมากถึงมีอาการบาดเจ็บมากมาย นั่นเป็นเหตุผลที่คาวาซากิไม่เห็นในระยะเวลาอันสั้น มีคำหยาบบ้าง แต่ฉันคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆ ถ้าเข้ากับทีมได้ ฉันคิดว่าเราสามารถชมฟุตบอลที่สวยงาม เช่นโอชิมะ วากิซากะ และทาจิบานะได้ ฉันอยากให้คุณหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็ว และลงเล่นหลายๆเกม ชนาธิป คอมเมนต์ดีๆก็มีนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า ฉันยังไม่รู้ว่าเงินหลายร้อยล้านเยนขาดทุนหรือเปล่า ไม่เป็นไร ลองดูสักสามปีก็ได้ ฉันคิดว่าชนาธิปนั้นรวดเร็วในการวัดกำไรขาดทุน ห้าร้อยล้านเยนในฐานะธุรกิจ แต่สามปีไม่ใช่ มันเป็นแค่ข่าวลือ และฉันไม่รู้ว่ามันน่าเชื่อถือแค่ไหน แต่สื่อไทยบางคนพูดถึงสัญญาสามปี และถ้าเป็นเวลาสามปี สัญญาก็จะหมดอายุ เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน ฉันคิดว่ายากที่จะได้ผลลัพธ์ภายในหนึ่งปีหรือสองปี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับที่ได้พูดถึงค่าตัวของชนาธิป ซึ่งชนาธิปเองก็เซ็นสัญญาสามปีกับฟอนตาเล่นะครับ ก็ถือว่าอยู่กันยาวๆเลย มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า ฉันคิดว่าฉันสามารถซื้อเขาได้จากซัปโปโร โดยไม่ต้องจ่ายห้าร้อยล้าน แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงจ่ายห้าร้อยล้าน จากผู้สนับสนุนคนอื่นๆ เขาแย่ลงเมื่อเร็วๆนี้ เมนนี้ก็เปรียบเทียบค่าตัวเหมือนกันนะครับ น่าเศร้าที่อาการบาดเจ็บของคนไทยห้าร้อยล้านคนนี้ ดูเหมือนจะไม่เจ็บปวด ในรูปแบบผู้เล่นที่ไม่สมดุลของคาวาซากิ ตำแหน่งนี้มีทรัพยากรบุคคลอื่นๆ ตำแหน่งนี้ก็มีผู้เล่นเยอะมากนะครับ ซึ่งผู้เล่นตัวจริงหลักๆก็จะมีทาจิบานาดะ วากิซากะ เจ้าสมิธ และก็ไดยาโทโนะที่เปลี่ยนลงมาบ้าง แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า ต้องให้เวลาในการทำความคุ้นเคยกับสไตล์ของเขา เพราะฟุตบอลแย่กว่าที่ฉันคาดไว้ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากได้รับบาดเจ็บ มาต่อที่เม้นต์ต่อมานะครับ ได้บอกว่า เช่นเดียวกับซัปโปโร ชนะได้รับบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย ฉันหวังว่าคุณจะหายดี เม้นต์ต่อมาครับ ฉันเดาว่าเราเอาชนาธิปรีบร้อนไป เพราะซื้ออุซามิไม่ได้ แต่ทุกคนก็สงสัยตั้งแต่ห้าร้อยล้านเยน มันคุ้มค่าหรือไม่ ซัปโปโรทำได้ดีมาก มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับ ได้บอกว่า ชนาธิป ผมรู้ว่าชนาธิปก็มีอัตราการใช้กำลังต่ำเช่นกัน เป็นการยากที่จะประเมินผู้เล่นดังกล่าว เราต้องการผู้เล่นที่สามารถเอาชนะตารางแข่งที่ยากลำบากได้ เม้นต่อมาครับก็ได้กล่าวว่า ชนาธิปได้รับบาดเจ็บยากที่จะได้รับบาดเจ็บอีกต่อไปในทุกตำแหน่งนี่เป็นชุดของการต่อสู้ในเดือนพฤษภาคม ต้องบอกก่อนนะครับว่าเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ฮาลือโหดมาก เพราะว่ามีโปรแกรมลงแข่งขันถึงเก้านัดซึ่งถือว่าเยอะมากๆในหนึ่งสโมสรนะครับ ก็อาจจะเป็นธรรมดาที่มีอาการบาดเจ็บ ขนาดว่าโอนิกิ rotation นักเตะแบบเต็มที่แล้วนะครับชนาธิปก็ยังบาดเจ็บจนได้ มาต่อที่เม้นต่อมาครับได้บอกว่า เรียวตะเจซิลและชนาธิปอยากให้ทุกคนหายดีจนกว่าจะกลับมาฉันรอคอยที่จะไม่เห็นอาการบาดเจ็บจากคุณ ที่ให้กำลังใจก็มานะครับ มาต่อที่เม้นต่อมาครับได้บอกว่า ชนาธิปรอการฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนชีพเมื่อไหร่ก็มีเฮกันแน่ครับ มาต่อที่เม้นต่อมาครับได้บอกว่า ชนาธิปก็เจ็บเพราะบาดเจ็บฉันสงสัยว่าไม่มีทางเลือกอื่นในการแข่งขันทั้งหมดหรือไม่ โดยส่วนตัวแล้วฉันต้องการให้วากิซากะและโคสุกะซึ่งอยู่ในครึ่งหลังทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เม้นต่อมาครับ ผมว่าชนาธิปก็เมากระแสแย่ๆของฟอนตาเล่ปีนี้ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหวังว่าเราสามารถคาดการณ์การบาดเจ็บของเขาหากคุณได้รับบาดเจ็บมันเป็นปัญหาของการแข่งขัน มาต่อที่เม้นต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ชนาธิปได้รับบาดเจ็บฉันอยากให้คุณหายดีและหายดี เม้นดีๆก็มานะครับ มาต่อที่เม้นต่อมาครับได้บอกว่า ชนาธิปเจ็บยาวเกินคาด มีผู้เล่นหลายคนในตำแหน่งตรงกลางดังนั้นจึงไม่น่ามีปัญหาการขาดแคลน ตรงกลางมีผู้เล่น rotation กันเยอะมากนะครับไม่ต้องห่วงระบบของฟอนตาเล่เลยเพราะว่าตำแหน่งตรงกลางมีเยอะจริงๆนะครับผู้เล่น มาต่อที่เม้นต่อมาครับได้บอกว่า ชนาธิปยังเป็นผู้เล่นที่บาดเจ็บง่ายอีกด้วย เม้นต่อมาครับ ชนาธิปได้พัก หกถึงแปด สัปดาห์ โปรดอย่าหักโหมจนเกินไป รักษาตัวและกลับมาโดยเร็วที่สุด แหมฟังคอมเมนต์แบบนี้มันชื่นใจจริงๆนะครับ คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนักเตะแอดดูไปก็ชื่นใจแทนชนาธิปไปนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า แฟนซัปโปโรบอกว่าชนาธิปบาดเจ็บง่ายและต้องระวังขณะที่เขาบอกโอชิมะเจ็บง่ายกว่าไม่เป็นไรย้ายไปไม่ได้เพราะบาดเจ็บ และเม้นต์สุดท้ายครับที่แอดนำมาให้ชมกันในคลิปนี้นะครับก็ได้บอกว่า ชนาธิปก็เจ็บยาวเหมือนกันนะ เอนากะอยู่ในตำแหน่งที่มีผู้เล่น support อยู่ดังนั้นฉันคิดว่ามันโล่งใจที่ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ ก็อย่างที่แอดบอกครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ฟอนตาเล่เองมีนักเตะที่ให้เลือกสรรกันมากมายซึ่งผู้เล่นแต่ละคนก็สับเปลี่ยนกันบ่อยอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับฟอนตาเล่แต่น่าจะมีปัญหาสำหรับชนาธิปแหละครับเพราะว่าเจ้าตัวพักถึงสองเดือนโอกาสที่จะกลับมายึดตัวจริงก็ยากหน่อยเพราะถ้าผ่านไปสองเดือนแล้วระบบของฟอนตาเล่ก็น่าจะเข้าที่มากกว่านี้ถ้าชนาธิปหายเจ็บกลับมาก็ เป็นงานยากของเจ้าตัวเลยครับแต่ยังไงก็ต้องเอาใจช่วยชนาธิปไปด้วยกันนะครับแอดเชื่อว่าถ้าหายเจ็บกลับมาคราวนี้น่าจะระเบิดฟอร์มกันบ้างละเพราะถ้าไม่ระเบิดตอนนี้คนอื่นก็จะระเบิดแทนนะครับระเบิดฟอร์มยังไงก็ต้องเอาใจช่วยชนาธิปไปด้วยกันนะครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้หากชอบคอมเมนต์แฟนบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ